ครับก็นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆครับที่ ทุ่งข้าวเพลงพิณของเรานะครับ ระบบเสียง เพลงพิณเขาบรรเลง อย่างต่อเนื่องนะครับ บรรเลงต่อเนื่องกับข้าวต้นข้าวของเราฟังนะครับ ตอนนี้ข้าวของเรากำลังจะตั้งท้องแล้วครับ เป็นปลายฤดูกาลแล้วครับ คือข้าวเพลงพิณนะครับ ใช้ปุ๋ยชีวภาพ <coughs> น้ำหมักที่เราทำขึ้นเองนะครับ สูตรน้ำหมักที่เราทำเองนะครับ ก็ทำให้ข้าวเจริญงอกงามได้ดีมากนะครับ นี่คือข้าวเพลงพิณ ระบบเครื่องเสียงของเราก็ทำงานอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ความเข้มของแสงแดด เพียงพอนี่ก็จะทำให้เครื่องนี้ของเรานี่ ปิดตัวเองนะครับปิดตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องนะครับ นี่คือสถานีข้าวเพลงพิณ ทำงานด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ใช้แบตเตอรี่เก็บสะสมพลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์เรามาเก็บที่นี่ อันนี้คือตัวสวิตช์นะครับตัวสวิตช์แสงนะครับ ทำงานด้วยสวิตช์แสง ทำงานด้วยแสงความเข้มข้นของแสงถ้าเพียงพอเขาก็จะดับไปเองนะครับ แล้วตอนเย็นๆเวลาค่ำ เมื่อแสงแดดน้อยลงปุ๊บ เครื่องก็จะทำงานนะครับ เราใช้ระบบ แสงสว่างในการควบคุมโดยที่คนไม่ต้องมา ควบคุมระบบนะครับอันนี้ทำให้สะดวกและก็ทำให้การทำงานนี้ต่อเนื่อง อันนี้ผมเปิดต่อเนื่อง2 สัปดาห์นะครับ2 สัปดาห์แล้วนะครับ ระบบตอนกลางวันก็จะเป็น มาดูแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์เรามี2แผงแผงเล็กๆนะไม่ได้แผงใหญ่นะฮะ อันนี้แผงหนึ่ง อันนี้แผงหนึ่ง อีกแผงหนึ่งอยู่ฝั่งด้าน ทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมี2แผงนะครับ ตัวนี้ ก็จะให้พลังงาน ส่งถ่ายพลังงานไปที่ แบตเตอรี่นะครับเก็บแบตเตอรี่ตอนกลางวัน ตอนกลางวันนี่เป็นการ ชาร์จพลังงานเก็บไว้ พอตอนเย็น เราก็จะ เครื่องเสียงของเราก็จะทำงานนะครับเพลงพิณก็จะบรรเลงในช่วงเย็นๆจนถึงเช้านะครับ หลายคนว่าทำไมถึงเปิดตอนกลางคืนเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราพักผ่อนเนาะข้าวเขาก็พักผ่อนตอนกลางคืนแล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับก็ เรียกว่า พักผ่อน และสำคัญก็คือตอนกลางวันนี่มันเสียงมันหลากหลาย เสียงรถยนต์วิ่งผ่านเสียงคนทำงานเสียงอะไรมันสารพัดเสียงมันไม่สงบ แต่ว่าตอนกลางคืนปุ๊บนี่ความสงบเงียบมานะครับเราก็จะให้เพลงบรรเลงนะครับ เสียงเพลงพิณก็จะบรรเลงไปเรื่อยๆ จนถึงสว่าง เมื่อแสงเข้มข้นพอนะครับ เขาก็จะหยุด นะก็จะเป็นเสียงธรรมชาติต่อไปเสียงนกกาเสียงรถยนต์เสียงผู้คน ก็จะ มาแทนนะครับแต่ว่าพอตอนกลางคืนตกกลางคืนมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะให้เสียง เพลงพิณบรรเลง นี่คือหลักการทำงานของข้าวเพลงพิณของเรานะครับ ดูความงามของข้าว ความสมบูรณ์ของต้นข้าวนะครับอันนี้เป็นนาหวานนะครับ นาหวานที่เราหว่านเมื่อวันที่1กรกฎาคม2566นะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยเพลงพิณตอนนั้นยังเป็นระบบ ที่ใช้คนเปิดปิดอยู่นะครับ คนเปิดปิด ไม่ได้ใช้ระบบอัตโนมัติ หลังจากนั้นเราก็ มาพัฒนาเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ให้ ทำงานด้วยระบบแสงนะครับ ก็เป็นที่มาของทุ่งข้าวเพลงพิณ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนั้นเราก็ติดตามกันต่อไปครับว่า ข้าวที่เราปลูกนี้จะมีรสชาติหอมอร่อยไหมอันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับกข105นะครับ ก็พันธุ์ข้าวเราก็เก็บไว้เองนะครับเพราะเราปลูก ปีแรกๆมาแล้วก็เก็บมาแล้วก็ใช้พันธุ์ข้าวเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนพันธุ์ข้าวอื่นนะครับ แล้วก็ ใช้ข้าวของเราเองเป็นพันธุ์ข้าว ก็งามมีจุดที่งามบ้างจุดที่ไม่งามบ้างก็ธรรมดานะครับเป็นนาหวาน เราจะมาเปรียบเทียบผลผลิตกับปีที่แล้วว่าปีที่แล้วนี่เป็นนาดำ ปีนี้เป็นนาหวานเนี่ย ผลผลิตจะแตกต่างกันไหมพื้นที่เท่าเดิมนะครับพื้นที่เท่าเดิม อาจจะลดลงเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับ ก็จะมาลองดูว่าผลผลิตจะเป็นยังไง ตอนนี้ข้าวตั้งท้องแล้วปีนี้ ไม่มีน้ำท่วม ซึ่งมั่นใจว่าไม่มีน้ำท่วมว่ามันปลายเดือน มันจะเข้าสู่เดือนตุลาเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับ มรสุมก็น่าจะลดลงนะครับตามฤดูกาล เราก็จะมาดูกันนะครับต้องใช้เวลาครับการเกษตร ต้องใช้เวลาต้องอดทนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะการเกษตรครับทุกอาชีพ ทุกอย่างกิจการที่เราทำเนี่ย มันต้องใช้ความอดทนนะครับใช้ความอดทนอย่างมาก ถึงจะประสบความสำเร็จได้ ตอนนี้เราก็ อันนี้มาทักทายท่านผู้ชมตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆกับทุ่งข้าวเพลงพิณนะครับกับบรรยากาศเขียวขจีของทุ่งนานะครับ รอบๆนะครับ ก็เอาความสุขเอาความสบายใจ เอาสาระมาฝากท่านผู้ชมนะครับตอนเช้าๆวันนี้เช้าวันเสาร์ นะครับวันหยุด วันนี้ได้มานานะครับ ได้มาที่ทุ่งนาได้มาพักผ่อนได้มา สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับนะก็เอาความสดชื่นไปฝากทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะครับมีฝนปล่อยๆก็เป็นธรรมดาในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับเดี๋ยวเอาบรรยากาศดีมาฝากท่านผู้ชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ท่านมีความสุขโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ